สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส
อ่าเป็นยังไงบ้างครับ ชอบไหมครับที่นี่
ชอบค่ะ ฉันชอบเหลือเกินที่นี่ Catholic Church โบสถ์คาทอลิกทำให้ฉันนึกถึงบ้าน I miss my home.
ผมรู้อยู่แล้วแหละว่ามาดามต้องชอบ เพราะว่ามาดามเนี่ยมาจากฟิลิปปินส์แล้วก็ชาวฟิลิปปินส์ส่วนใหญ่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณผู้ชมก็เป็นชาวโรมันคาทอลิกด้วยอ่า
Absolutely.
ส่วนโบสถ์คริสต์แห่งนี้นะครับคุณผู้ชมอยู่ภายในเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการนะครับภายในโซนที่เรียกว่าโซนตลาดน้ำนั่นเองครับแต่ว่าเราจะพักเรื่องข้อมูลไว้สักครู่ก่อนละกัน เพราะว่าตอนนี้ไปติดตามข่าวสารบันเทิงอาเซียนรสแซ่บๆกับคุณวีนาจงประสิทธิ์ดีกว่ากันในช่วง Asean Spices by วีนาครับ
Asean Spices by วีนาข่าวบันเทิงรอบรั้วอาเซียน สวัสดีค่ะ กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงทั่วอาเซียนกับ Asean Spices by วีนาค่ะ เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ คุณผู้ชมเราเพิ่งจะพูดถึงเวทีประกวดนางงามจักรวาลค่ะ สรุปแล้วนะคะว่าฟิลิปปินส์จะเป็นผู้จัดเวทีนี้ในปีหน้านะคะ แล้วก็น่าจะเป็นความภาคภูมิใจสำหรับปียาอลอนโซเวิร์สแบกอย่างแน่นอนค่ะ ฟิลิปปินส์ประกาศว่าจะเป็นเจ้าภาพจัดเวทีประกวดนางงามจักรวาล หรือ Miss Universe ในวันที่ สามสิบ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวของฟิลิปปินส์ก็บอกว่ากำลังมองหาสถานที่จัดการประกวดค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นทั้งเมืองดาวาว หรือจังหวัดคากายานเดโอโรทางภาคใต้ของฟิลิปปินส์ เกาะโบราไค จังหวัดเซบู หรือว่าจังหวัดปาลาวันทางภาคกลาง หรือไม่ก็เมืองวีแกน หรือย่านปาไซในกรุงมะนิลา โดยครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สามที่ฟิลิปปินส์เคยจัดเวทีการประกวดนางงามจักรวาล ที่ผ่านมานางงามฟิลิปปินส์เคยได้ตำแหน่งนางงามจักรวาลมาแล้วถึง สาม คนนะคะ รวมถึงปียาอลอนโซเวิร์สแบกที่ได้รับตำแหน่งเป็นสาวงามที่สุดในโลกคนล่าสุดค่ะ เมื่อเดือนที่แล้วเปียได้เข้าไปพบกับประธานาธิบดีโรดริโกดูเตเต้เพื่อคุยถึงเรื่องความเป็นไปได้ในการจัดการประกวด แต่หลายคนนะคะก็ไม่ทราบว่าสรุปแล้วประธานาธิบดีตกลงพร้อมที่จะให้จัดหรือเปล่า จนกระทั่งมีรายงานข่าวว่าจะไม่มีการจัดนะคะทำให้รัฐมนตรีต้องออกมา confirm ว่าจริงๆแล้วจะมีการจัดในฟิลิปปินส์อย่างแน่นอนค่ะสำหรับสาวงามฟิลิปปินส์ที่จะเป็นตัวแทนไปร่วมการประกวดต้นปีหน้านั้นก็คือมาเรียมิก้าแม็กซีนเมดินาค่ะ เธอทำงานเป็นนักออกแบบและนางแบบ งานนี้ชาวปีหน่อยต้องตั้งหน้าตั้งตาลุ้นแน่เลยทีเดียว และเปียอลอนโซเวิร์สแบกนะคะก็ยังบอกกับสื่อค่ะอีกว่าเธอต้องการสวมมงกุฎให้กับนางงามจักรวาลคนต่อไปในฟิลิปปินส์บ้านเกิดของเธอค่ะ ต่อกันที่มิกกี้บุสโตสนะคะนักร้องชาวแคนาดาเชื้อสายฟิลิปปินส์ค่ะคุณผู้ชมที่เคยแข่งขันในรายการร้องเพลง Canadian Idol ของประเทศแคนาดามาแล้วนะคะเขาเป็นทั้งนักร้องนะคะนักแต่งเพลงแล้วก็นักแสดงตลกแต่ว่าสิ่งที่เขาดังที่สุดเห็นว่าจะเป็นคลิปวิดีโอที่เขาเผยแพร่ผ่าน YouTube ค่ะ วิดีโอล่าสุดของไมกี้บูสโตสที่ออกเมื่อต้นเดือนสิงหาคมนี้เกี่ยวกับวิธีที่จะให้คนต่างชาติสังเกตว่าใครเป็นคนฟิลิปปินส์เริ่มจากการที่เขาและสาวต่างชาติออกเดทด้วยกันเป็นครั้งแรกและเธอก็ถามเขาค่ะว่าเป็นคนชาติ อะไร
Chinese? Japanese? Mexican? Indonesian? Egyptian? I know, you're Indian.
I think it's so cute and kind of flattering how you're trying to guess what race I am and kind of struggling. No, I am not hybrid. I'm one hundred percent. F to the I L I P I N O. I'm Filipino. I'm not Latino. I'm not Chinese. No, I'm not from.
โดยเขาร้องเพลงสไตล์แรปเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็บอกวิธีที่จะสามารถสังเกตได้ค่ะว่าใครเป็นคนฟิลิปปินส์ทั้งวิถีชีวิต ความนิยมทานข้าวในปริมาณมากนะคะ หรือว่าการที่ชอบใช้ช้อนและส้อมยักษ์เพื่อตกแต่งบ้าน และมีบางอย่างบนใบหน้าที่สังเกตได้ค่ะ เช่นจมูกกว้างเล็กน้อย หนังตาตก และมีบุคลิกชอบชี้ด้วยริมฝีปากค่ะหรือไม่ก็ชอบเล่นกระพริบตากับเด็กๆ แล้วก็พูดว่าให้ทำตาสวย แต่ถ้าไม่แน่ใจนะคะ ให้พาเพื่อนเอเชียทุกคนไปร้องเพลงคาราโอเกะ และคนสุดท้ายที่ไม่ยอมหยุดร้องน่าจะเป็นคนฟิลิปปินส์ค่ะ
If you can't tell the difference, here
แต่ไมกี้บอกว่าถ้ายังดูไม่ออกจริงๆ ว่าในกลุ่มนั้นมีใครเป็นฟิลิปปินส์บ้าง ก็ให้ใช้การทดสอบสิ่งสุดท้ายนี้ค่ะ เป็นการเรียกแบบฟิลิปปินส์อย่างแท้จริง
No, we're Filipino, we're Filipino, I'm Filipino. F to the I L I P I N O.
แหมแล้วก็ถ้าคุณผู้ชมนะคะสนใจที่จะชมคลิปวิดีโออื่นๆของเขาอีก ก็พิมพ์เข้าไปใน YouTube ได้เลยค่ะ มิกกี้บุสโตสค่ะ ต่อกันที่สิงคโปร์ค่ะ ไปดูการเตรียมจัดงานเทศกาลการแสดงตามท้องถนนกันในเดือนนี้ค่ะ เทศกาลกลางคืนของสิงคโปร์หรือ Singapore Night Festival ที่จะจัดขึ้นกลางเดือนถึงปลายเดือนสิงหาคมนี้ มีธีมเกี่ยวกับการประดิษฐ์และนวัตกรรม ซึ่งเป็นเหมือนกับการหวนสู่อดีตช่วงยุคการปฏิวัติอุตสาหกรรม โดยจะมีการแสดงตามท้องถนนของสิงคโปร์ทั้งแสงสีและการแสดงโลดโผน ซึ่งจะเป็นการแสดงแบบใกล้ชิดคนดูมากกว่าครั้งที่ผ่านๆมา หนึ่งในไฮไลท์ของงานก็คือผลงานชิ้นนี้ค่ะ ที่เรียกว่า The Wheel House หรือว่าบ้านติดล้อนะคะ ที่มีนักแสดงรับบทเป็นนักเดินทางที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ เทศกาลนี้จะจัดขึ้นวันศุกร์ที่ สิบเก้า และเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม และก็ยังมีอีกครั้งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก และเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ บนถนนบรัสบาซาและถนนบูกิส ใครที่คิดจะไปสิงคโปร์ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ งานนี้ก็ห้ามพลาดนะคะ ต่อกันที่วงการเพลงอินโดนีเซียนะคะ เมื่อต้องสูญเสียนักร้องเสียงดีที่อายุยังน้อยด้วยค่ะ ผู้ชนะการประกวดร้องเพลง Indonesian Idol ชาวอินโดนีเซีย เสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว โดยหนุ่มไมค์โบเฮเดมีอายุเพียง สามสิบสอง ปีเท่านั้น ผู้จัดการส่วนตัวของนายไมค์ให้สัมภาษณ์สื่อว่าเขาจากไปในช่วงเวลา หกโมงเช้า ในขณะที่นอนหลับที่บ้านของเขาในเมืองตังเกรังใต้ประเทศอินโดนีเซีย เพื่อนๆที่เป็นนักดนตรีของเขาต่างพูดว่าไมค์เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย ผู้ชนะการประกวด Indonesian Idol อีกคนให้สัมภาษณ์ว่าได้รับข่าวว่านายไมค์มีอาการหัวใจวายและอยู่ที่โรงพยาบาล ไมค์เคยชนะการประกวด Indonesian Idol เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และจากนั้นก็ออกอัลบั้มเพลงมาแล้ว สาม ชุดด้วยกัน ยังอยู่กันที่อินโดนีเซียนะคะ ก่อนหน้านี้เราเคยนำเสนอเรื่องราวของศิลปินแจ๊สชื่อดังบนเกาะบาหลีแล้ว ครั้งนี้ค่ะจะพาไปพูดกับเขาแบบส่วนตัวส่วนตัวเลยค่ะ
Ladies and gentlemen, Indonesia's Rio Siddik.
ทำไม featuring ระนาดด้วย
Come on, Bangkok! Put your hands up.
ลีลาการบรรเลงทรัมเป็ตสุดแพรวๆของ Rio Siddik ศิลปินชื่อดังจากเกาะบาหลี ตรึงความสนใจของผู้ชม เมื่อครั้งที่เขามาแสดงในงานมหกรรมดนตรีอาเซียนในกรุงเทพครับ Asean Spices รู้มาว่าความสามารถของศิลปินหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่านอกจากการเป่าทรัมเป็ตที่ต้องใช้พลังเยอะแล้ว เขายังร้องเพลงได้ดีอีกด้วย เราจึงไม่รอช้านะครับ ติดต่อขอจับเข่าคุยแบบส่วนตัวส่วนตัว ซึ่งริโอก็เปิดเผยจุดเริ่มต้นของชีวิต บนเส้นทางดนตรีกับเราแบบหมดเปลือกครับ
Because my grandfather plays trumpet, my mom plays trumpet, my, my auntie plays trumpet, my uncle, everybody. It's like trumpet's like the easiest thing that I can grab in my house, musical instruments. I can just play, that's it.
แม้จะมีชื่อเสียงโด่งดังที่บาหลี แต่ว่าริโอเกิดและโตในเมืองสุราบายา บนเกาะชวาของอินโดนีเซีย จนเมื่ออายุได้ สิบเก้า ปี เขาบอกกับเรานะครับว่าได้ตามเสียงหัวใจไปลงหลักปักฐานที่เกาะบาหลีครับ ริโอมีงานแสดงดนตรีทุกวันจันทร์ที่ Ryoshi Cafe and Bar ร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดังฝั่งเมืองของเกาะบาหลี ดูจากบรรยากาศแล้วนะครับ คงไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าศิลปินจากเกาะชวาคนนี้เป็นเหมือนแม่เหล็ก ดึงดูดนักท่องเที่ยวผู้ชื่นชอบดนตรีแจ๊สจากทั่วโลกให้มารวมตัวกันครับ แม้ว่านักท่องเที่ยวจะรู้จักริโอในฐานะศิลปินแจ๊ส แต่ว่าคำตอบเรื่องแนวดนตรีจากเจ้าตัวนั้นกลับต่างออกไปครับ
I play good music. I don't, I mean, I don't put myself in a, you know, in a category of musicians, you know. I, I started with jazz, you know.
Right.
I played jazz as I was teenagers, you know. I listened to it. I mean, I grew up with, with jazz music because of my grandfather. He loves jazz, my mom too, you know. I grew up also with different kind of music, you know, pop music, rock music, classical. You know, I listen to many kinds. So I love to play different kinds, you know.
นอกจากงานดนตรีประจำบนเกาะบาหลี ริโอยังเดินทางไปแสดงดนตรีทั่วอินโดนีเซีย หรือแม้กระทั่งทั่วโลกนะครับ รวมทั้งประเทศไทย ที่เขาบอกว่าให้ความรู้สึกไม่ต่างจากบ้านของตัวเอง
Whew, it's actually similar to home, you know. You know, we have this similar, you know, we just got along very easy, you know. It's like I'm talking to, to Balinese people or, or to Surabaya, to Javanese people, but it's just in a different language.
ทุกวันนี้ริโอเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไม่ได้คาดหวังความโด่งดัง สิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ถือเป็นรางวัลชีวิต
How do you assess your popularity?
Ah, you know, being popular to me is just a bonus, my friend. My life is all about music. I was born as a musician, you understand? So it's being famous for me is like bonus, you know. No, I didn't, uh, I didn't really expect that. I know I'm gonna be like that one day. Because my younger brother,
อย่างที่เห็นแล้วนะครับว่าพลังของศิลปินหนุ่มคนนี้เหลือล้นจนทั้งเล่นดนตรีและร้องเพลงได้ในเวลาเดียวกันครับ และนั่นก็ทำให้ชาวอินโดนีเซียรู้จักเขาในแบบที่ต่างออกไปจากศิลปินแจ๊สคนอื่นๆครับ
There's a trumpet player that can sing. This is, this is very fresh to, to Indonesia, you know. Maybe, maybe in Asia, I don't know.
เจอศิลปินพลังเยอะแบบนี้ Asean Spices ก็ต้องยกนิ้วให้ละครับ ริโอแอบกระซิบบอกด้วยนะครับว่าเสียงปรบมือจากคนที่มาชมการแสดงดนตรีของเขาทำให้เขามีพลังมากขึ้น และอยากจะส่งต่อพลังงานนั้นกลับคืนให้กับผู้ชมทุกคนครับ
It's, it's feedback energy. It's like you get recharged, you know, your energy like back to you. Boom, you know, and you just wanna give it m-, even more.
Wait and see. Just crazy.
ขอขอบคุณ Meso Coffee สาขา Interlink Tower ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราถ่ายทำรายการค่ะ พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชม ช่วงหน้าห้ามพลาดไปดูกันนะคะว่าสาวปริศนาชาวฟิลิปปินส์จะกลับบ้านได้หรือไม่ค่ะ
โอ้บ้านเมืองที่นี่ so beautiful สวยจังเลยนะคะ
อ๋อแน่นอนไม่ใช่เฉพาะบ้านเมืองเท่านั้นที่สวย แต่ว่าคนสยามหรือว่าคนไทยเนี่ยก็ยังเป็นคนใจดีมีไมตรีต่อกันอยู่กันแบบเอื้อเฟื้อกลมเกลียว
โอ้
แล้วมาดามมาเป็นไงเป็นคนฟิลิปปินส์คนฟิลิปปินส์เป็นไงบ้าง
คนฟิลิปปินส์ก็ very generous และก็ใจดีมีเมตตา and very kind เหมือน the Siamese คนสยามนั่นแหละค่ะ
<laughs> ฟังดูคุณผู้ชมครับ ดูท่าทางจะเหนื่อยนะฮะพูดแบบนี้แต่ว่าเอาว่าเป็นไรละกัน เดี๋ยวเราเนี่ยจะให้มาดามพักกินลมชมวิวภายในบรรยากาศที่แบบโอ้โหเย็นสบายฝนตกพรำๆอย่างนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวเราจะพาไปอีกหนึ่งสถานที่น่าสนใจไม่แพ้กันอ่ะเอาละครับคุณผู้ชมพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาพบกับ
Oh!
Asean Colors ครับ
You know, in the Philippines, it also rains cats and dogs like this.
คือตกอย่างนี้เหมือนกันเลย
ตกไม่ลืมหูลืมตา
ตกหนักมากแบบ
ใช่ค่ะ
ตกแบบหมาแมวกัดกันอะไรอย่างนี้ <laughs>